หอบแล้ว 20 โลกับทางตรงขึ้นควันไหมเว้ย เราวิ่งทางตรงได้แค่ 50 เดี๋ยวไม่กี่นาทีคงจะรับนั่งพักก่อน เพราะว่าลุงผู้โตเหนื่อย เหนื่อยแล้ว ท่าเรียกว่าสวนสตรอเบอรี่นะ สตรอเบอรี่เนาะ อยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวขากลับ พอแล้ว นู่นเช่นเดียวกัน ต้นไม้ฝั่งนี้กับฝั่งโน้นมันจะไม่เหมือนกันนะ ฝั่งนี้มีแต่อาหารของกวาง ฝั่งโน้นอาหารของมนุษย์ อำเภอไผ่โทน ไม่ใช่แบบนี้หรอก เมื่อเช้าวันนี้ รอหน้าหนาวดีๆ หมอกดีๆ เลยคนเดียวอยู่ ที่นี่มันก็เหมือนบ้านเรา ตรงที่มีสวนยางมีเขา แต่บ้านเราฝนแปดแดดไม่ มี ทีนี้แดดแปด ฝน 2 เดือน หนาว 2 เดือน แล้วสวนทางมา ไปเรื่อยๆ นะ ปลอดภัย ปลอดภัยอยู่ มีจอกหลายหลังอยู่ ทางตรงเลยนะ น่าน 70 โล เชียงใหม่ 0 โล เห็นบัตรเลย 0 โล มาหน้าหนาว หรือไม่ก็หน้าหนาว แถวนี้นี่โอเคอะ เพราะว่าทางเข้าน่านเนาะ นั่นอยู่ สวัสดีครับลุง มันก็มีโรงแรมที่พักตลอด หน้านี้เป็น สถานีตำรวจไพโทนครับ ถนนใจพราว สวัสดีครับ อ๋อ นี่คันดินนะครับ การสไลด์ของดินเขาทำ เนี่ย ลงมือทำคือคำตอบ อาจารย์ยักษ์ก็สอนมานะครับ พวกเราที่เรียนอบรมกับอาจารย์ยักษ์ส่วนมากจะได้รับปรัชญาที่มันแปลกๆออกไป ไม่เหมือนกับคนทั่วไปที่เรียนตามมหาลัยนะ อันนี้คือกสิกรรมนะครับ เขาใช้ความเป็นจริงสอนกันนะ เขาไม่ได้สอนในห้องเรียน มันมีโรงเรียน โอ้ วิทยาลัยของอาจารย์ยักษ์ ก็สอนเด็กแต่เล็กๆเลย เน้นการเรียนน้อยมาก เน้นปฏิบัติ เน้นให้อยู่ด้วยกัน เน้นรู้จักเห็นอกเห็นใจกัน แต่ลูกฉันมันใหญ่เกิน ก็ไม่รับ ก็รับเด็ก 3 ขวบ 4 ขวบ แต่พ่อแม่ต้องยอมนะ ยอมรับ เพราะจริงๆนั้น เขาต้องไปอยู่โรงเรียนประจำไง ติดต่อไปได้ ถ้าอยู่ใต้ติดต่อ ทุนกรรมถุงเทิม ถุงส่งของลุงดาบนะครับ มีทั่วประเทศ ถ้าต้องการให้ลูกไม่หนักกับการเรียน ที่นี่ถือคำตอบที่ดีสุด ผมมีแวะพักลงพักครับ ลืมเอายาดมมา หอบมันมาแดกเลย นี่ก็กินกับควายนะ ใช่จับอันนี้แค่นี้ ขวนจานแดง ร้านเปิดมาคนจัด มีแต่เนื้อควาย น่ารักจัง สถานีตำรวจไผ่โทนครับ ผมเคยมาช่วยจับที่ยางระเบิด มีคนอยู่ใต้ตรงนี้ ผมได้ตอบแค่นี้นะ เหนื่อย เดี๋ยวรอบบ้านก็มีกล้องปลอดใจปลอดภัยเดี๋ยวนี้ ทางนี้นี่ปลอดภัย มีร้านค้าอยู่ตรงนู้น ไปเจอยาดมนิดก่อนเดี๋ยว ลืมเอายาดมมา ลุงหัวโตบางคานนะครับ ปูนยาวไปเลยพี่หลวง บายบายบาย